ขออนุโมทนาบุญวันนี้หลวงปู่ขอต้อนรับ พระอาจารย์มาจากวัด
ของฝ
ทองฝาย
ท้องฝาย
วัด
อำเภอสันป่าตอง
อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ได้มากราบพระพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางซึ่งมากับคณะสัตยาญาติธรรม ก็ขออนุโมทนาสาธุที่พระอาจารย์ได้มีเมตตาเข้ามาเยี่ยมวัดเก่าวัดแก่วัดบ้านเกิดเมืองนอนที่อยู่ที่อำเภอแจ้ห่มนี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับหลวงหลวงพ่อครับพระอาจารย์ชื่อ
ลบ
พระ
วันลบ
วันลบครับพระวันลบ
วันลบกตะปุญโญ
ครับ ก็ขออนุโมทนาทั่วทุกครับเมื่อก่อนสมัยก่อนท่านก็อยู่
วัดบ้านแตนเขา
วัดบ้านแป้นแล้วนี่นะครับครับครับขอขออนุโมทนาสาธุตอนนี้ไปอยู่เชียงใหม่เนาะได้กลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งขออนุโมทนาสาธุครับสาธุสาธุ
ลงมาลูก
ไปส่งโยมแม่ที่วัด ตุลุงขวัญเอา นะ
เสร็จแล้ว
ใช่ใช่ ครับขอ อำนวยอวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ได้ติดตามคลิปของหลวงปู่ ได้ดูความเป็นมา ชีวิตของน้องๆแมวและ ประวัติความเป็นมาของพุทธสถานวัดโป่งชัย ติดตามคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาตลอดไป ขอจงมีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ